สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องคนค้นเลขทำเลขด้วยใจบายแอดกุ้งนะครับนะนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจนะฮะ ก็ ผมกะว่าจะลงคลิปนี้สูตรนี้ให้สมาชิกได้รับทราบรับชมกันนะครับ แต่ ผมพอจับเลขไปแล้ว ผมรู้สึกว่าเลขแปลกๆนะครับ นะฮะ จริงๆสูตรนี้เนี่ยผมลง ในส่วนของเพจไปแล้วนะครับนะฮะแต่เดี๋ยวผมต้องไปแก้ไข ตามแก้ไขในเพจนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ ผมนะฮะสูตรโดดเดี่ยวบนนะครับ โดดเดี่ยวบนนะฮะ ตอนนี้ไม่โดดเดี่ยวนะครับ ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะฮะ ผมลองไปดู ใน งวดอื่นๆที่ผ่านมานะครับ นะฮะผม แปลกใจนะครับ ว่าทำไมงวดที่แล้วมันได้เลขตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะฮะ นะครับ ผมแปลกใจนะฮะผมก็เลยย้อนไปดูสูตรใหม่นะครับ ทีนี้ปรากฏว่านะครับ นะฮะ ผมลืมนะครับ ผมลืม ใส่เลขนี้เข้าไปครับ นะฮะ ผลออกมาแล้วเนี่ยนะครับเจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดเนี่ยได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดนะฮะ ผมลืม แปดบวกสองได้ศูนย์นะฮะผมลืมบวกสองไปอีกหนึ่งตัวนะครับ นะฮะ นะครับข้างล่างก็จะเป็น สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสี่ อ่ะเอาใหม่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะนะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสี่ได้ สิบสามใช้เลขสามนะครับสามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะจะมีเลขชนกันนะครับจะมีเลขชนกันทั้งหมดสองตัวนะครับ นะฮะไม่โดดเดี่ยวแล้วนะครับ ผมก็ว่าอยู่นะครับว่าทำไมสูตรมันชนกันได้ตัวเดียวนะครับงวดที่แล้วนะฮะแล้วบังเอิญเข้าด้วยอีกนะฮะ ผมต้องยอมรับยอมรับเลยนะครับยอมรับอย่างลูกผู้ชายเลยนะครับว่างวดที่แล้วเนี่ยถือว่าฟลุกเลยนะครับเลขเจ็ดนะฮะ ครับปกติเนี่ยเลขจะชนกันสองตัวนะครับผมก็เอ๊ะทำไมเลขสูตรนี้ชนกันแค่ตัวเดียวคือเลขเจ็ดแล้วดันเข้าด้วยนะครับ นะฮะ นะครับฉะนั้นสูตรโดดเดี่ยวบนตอนนี้ไม่ใช่โดดเดี่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้มีชนกันสองตัวนะฮะก็คือเลขสองกับเลขแปดนะครับเลขสองกับเลขแปดนะฮะ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับ หลักสิบนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบบนนะฮะแต่ว่า เลขเนี่ยโดดไปเข้าหลักร้อยสามงวดติดแล้วนะครับสามงวดติดแล้วนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นดูงวดนี้นะครับมาดูงวดนี้นะครับในคลิปเฉพาะกิจนี้นะครับว่า เลขสองตัวนี้นะครับคือเลขแปดกับเลขสองเนี่ยนะฮะ จะเข้าหลักสิบหรือไม่นะครับหรือจะไปอยู่หลักร้อย เหมือนสามงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับนำมาลงให้สมาชิกได้ทราบได้ดูกันนะฮะ นะครับสูตรนี้ อ่าผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ สูตรหลักสิบบนนะครับนี่เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ร้อย บวกหน่วยบวกหน่วยบวกสิบล่างนะครับแล้วก็ สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกสิบล่างนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะหนึ่งสามสองสองครับหนึ่งสามสอง นะผมลืมสองตัวนี้ไปนะครับผมลืมสองตัวนี้ไปนะฮะ นะครับถ้าไม่มีสองตัวนี้เลขมันก็ จะชนกันแค่เลขเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับนี่ นะครับเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับ แล้วก็เข้ายาวมานะฮะได้สองคู่นะครับ ชนสี่ชนเก้า เข้าเก้าชนห้าชนศูนย์เข้าศูนย์ชนสี่ชนศูนย์เข้าศูนย์นะครับชนสามชนเก้าเข้าสามชนแปดชนสองเข้าสอง นะฮะ ชนสามชนเจ็ดเข้าเจ็ดชนสามชนแปดเข้าแปดนะครับ ชนเจ็ดชนสองเข้าเจ็ดนะครับอันนี้งวดนี้ชนกันสามตัวนะครับสามเจ็ดแปดนะฮะสามเจ็ดแปดเข้าเจ็ดนะฮะ เข้าหลักสิบมาตลอดเลยนะครับ นะฮะแล้วก็มาหลุดงวดนี้หลุดงวดนี้ครับนี่ ห้าเจ็ดเก้าหลุด นะฮะหลุดนะครับแล้วก็มาชนกันแปดกับสามนะครับงวดนี้นะฮะเข้าแปดไปหลักร้อยนะฮะ ชนห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้า ห้าเข้าร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ จริงๆต้องบวกสองนะครับ นะฮะ นะครับ แต่ งวดที่แล้วเนี่ยนะครับผมคำนวณแล้วสองมันดับผมก็เลยใช้เลขเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับเลขเจ็ดตัวเดียวเลยนะฮะก็เข้าไปนะครับก็เข้าไปนะฮะ บังเอิญนะครับมันคือชนสองตัวแหละฮะชนเจ็ดชนสองนะครับ แล้วมางวดนี้นะครับมางวดนี้ นะครับนี่ อันนี้ผมคำนวณไว้ในสมุดนะครับ เสร็จแล้วพอผมมาคำนวณแบบนี้แล้วผมก็ทำไมได้เลขตัวเดียวผมก็เลยย้อนกลับไปดูในสมุดที่ผมทำไว้นะฮะ ก็สรุปแล้วชนกันสองเลขนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยผมก็คำนวณไว้แค่นี้จริงๆนะครับเนี่ยหนึ่งสามสองไม่ได้ต่อไว้นะฮะ ผมก็เพิ่งเอามาต่อพอต่อเสร็จปั๊บนะครับมันก็จะได้สองสองเลขนะครับสองเลขเลยนะฮะ สูตรนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าเข้านะถ้าแปดกับสองเข้าเนี่ยผมว่าน่าจะมาหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ นะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะฮะแปดกับสองนะครับตัวไหนจะมานะฮะ นะครับสูตรโดดเดียวบนผมนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เพราะว่า อ่ามันมาสองเลขตลอดนะครับมาสองเลขจับคู่สองเลขบางงวดสามเลขอย่างที่ผมให้ให้ให้ดูนะฮะ ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจไปนะครับเลขแปดกับเลขสองตัวไหนจะมานะครับก็เป็นเด่นบนไปนะครับเป็นเด่นบนไปนะครับเด่นบน ร้อยสิบนะครับสิบกับร้อยนะครับส่วนมากจะมาสิบกับร้อยนะฮะสิบมานานมากนะครับแล้วก็มาเข้าหลักร้อยสามงวดนี้นะครับแปดห้าเจ็ดเนี่ยเข้าหลักร้อยหมดเลยนะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับว่าจะเข้าหลักร้อยหรือหลักสิบเพราะเขาเป็นสูตรหลักสิบนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเฉพาะกิจนะฮะ ผมนั่งคิดไปแล้วผมรู้สึกแปลกๆนะครับผมก็เลยนำมาลงให้สมาชิกได้ดูก่อนนะครับนะนะครับ ชื่อเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วนะครับชื่อต้องเปลี่ยนนะผมบังชื่อไว้ก่อนบังสูตรไว้ก่อนนะครับ สูตรนี้สูตรหลักสิบบนนะครับ แต่โดดไปเข้าหลักร้อยสามงวดแล้วนะครับสมาชิกพิจารณากันดูนะฮะนะครับ ว่าจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยอ่าหลักสิบหรือหลักร้อยครับในส่วนของเลขแปดกับเลขสองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ